เป็นมาร์ชเมลโล่กับมัสตาร์ดมอมอเหมือนกันก็คงจะอร่อยแล้วมั้งนูเทลล่ากับโดริโทสคือน้ำอัดลมสีดำกับถั่วสวัสดีทุกคนผมอยู่กับผมจิมสุริยะ Weird Food Combo อาหารสองอย่างที่รสชาติผสมกันแล้วมันจะแบบดีเออหรือแย่จากคลิปที่แล้วผมถามไปว่าทุกคนครับส่งมาให้ผมหน่อยอยากให้ผสมอะไรก็เอามาเท่าที่พอจะหาได้นะโดริโทสครับผมจริงๆคนดูบอกว่าเลแต่ผมคิดว่าโดริโทสมันน่าจะแปลกกว่าเพราะเลมันก็รสชาติเฉยๆอะเขาไม่ได้จ่ายนะถั่วครับผมเนยถั่วโยเกิร์ตมัชเมลโล่อุ้ยอันนี้ดีมากผมอยากจะมีไฟเลยอะแบบมาจุด แล้วก็กินมาม่าครับผมนูเทลล่ามัสตาร์ดครับผม pickle แตงกวาดองผมว่าน่าจะเป็นแตงที่ทุกคนพูดถึงแหละทั้งชีวิตไม่คิดว่าจะซื้อแตงกวาดองมาด้วยวันนี้ได้มาลองแตงกวาดองอาจจะอร่อยมั้งวาซาบิครับวาซาบิเจ้าเก่าเจ้าประจำโค้กเป๊ปซี่น้ำสีสีทั้งหลายผมมาทั้งสองรสเลยเดี๋ยวจะหาว่าลำเอียงนะครับขนมปังที่กินไปแล้วเหลือประมาณนี้แหละขนมปังนมสดและไอ้พวกอีกสี่อย่างตรงนี้ครับผมคั่วกลิ้งอย่างเงี้ยอันนี้ผมไม่ได้ทำเองนะครับซื้อที่เขาทำมานะอันนี้ข้าวเหนียวมูนข้าวเหนียวมูน sticky rice with coconut milk นี่ภาษาอังกฤษผมได้หมดนะครับเบคอนลองชิมเลยหนึ่งที อืม ยังกรอบอยู่อันสุดท้ายไส้กรอกน้อยผมเพิ่งไปเว็บมามันจะกินออกมาเป็นยังไงผมไม่รู้เหมือนกันโอเคเดี๋ยวเราเตรียมของแล้วเราก็เริ่มกันเลยดีกว่าครับเปิดมาที่อันแรกครับทุกคนขนมปังราดด้วยมัสตาร์ดกับวาซาบิผมถามจริงใครเป็นคนคิดเมนูนี้วะฮะอันนี้ผมเตรียมทิชชู่มาไว้ข้างๆด้วยเพราะรู้สึกว่าตัวเองต้องอ้วกแน่ๆอาจจะเป็นภาพอุจจาระตามว่าจะคายทิ้งสำหรับใครที่คิดว่ามันหยะแหยงก็โชคดีนี่ครับบีบเข้าไปเลยวาซาบิลงก่อนเลยฮะโอ้ โอ้ยมันเหลวๆวะทุกคนเออ โอ้โหแล้วเสียงแบบนี่ครับทุกคนดูดีใช่ไหมล่ะน่ากินใช่ไหมล่ะ อ่ะเอาไปเลย <laughs> โอ้ เฮ้ยแต่หน้าตาดูดีอยู่นะเหมือนแบบมีเศษผักมีอะไรอย่างเงี้ยเอาละกินเลยไม่พูดพร่ำทำเพลง โอ้ โอ้โห โอ้ โอ้ โห เยี่ยมมากอธิบายเป็นรสชาติไม่ได้มันเหมือนกันมากเลยทุกคนเหมือนมีคนบอกผมว่าวาซาบิปลอมอ่ะเขาทำจากมัสตาร์ดมัสตาร์ดมันมีความเปรี้ยวมันแบบแปลกๆใช่ปะวาซาบิมันก็จะมีความโดดของมันพอผสมกันปุ๊บไม่ต้องนึกถึงรสชาติขนมปังเลยมันไม่ได้หอมหวานเหมือนแยมที่คุณกินเป็นแยมผลไม้แบบนี้คือมันแบบมันเหี้ยยังอยู่ต่อกับมัสตาร์ดเป็นมาร์ชเมลโล่กับมัสตาร์ดมอมอเหมือนกันก็คงจะอร่อยแล้วมั้งรอบที่แล้วเรามีอะไรที่มัสตาร์ดอร่อยเปล่าไม่แน่ใจนะนี่ฮะมาร์ชเมลโล่น่ากินนี่มัสตาร์ดก็น่ากิน มั้งผมยัดใส่ไปตรงกลางเลยนะเนี่ยไหนเนี่ย มันจะอร่อยได้ไงวะถามจริงเอ้านี่อูนินี่อูนิที่เป็นไข่หอยเม่นว้าวปัญญาอ่อนแล้ว <laughs> อิตาลากิมาส โอ้ยผมไม่โอเคกับมัสตาร์ดมากเลย คลิปที่แล้วนะ ผมบอกก่อน ถ้าทุกคนเห็นว่าอุ้ยอันนี้ก็อร่อย อันนี้ก็พอได้ แปลว่าผมหิว โอเคไหมเราโละทิ้งให้หมด ในคลิปนี้เรามาเอากันใหม่ เพราะผมเพิ่งกินข้าวอิ่ม ผมเพิ่งกินข้าวอร่อยอร่อยเลย อันนี้อะไรเหี้ยผมบอกเหี้ยเลย อย่าหากินเหี้ยครับ <laughs> peanut butter ครับกับ pickle แตงกวาดอง แล้วก็เนยถั่ว ผมไม่ได้เปิดเลยนะ ผมจะกินแตงกวาดองครั้งแรกอะแม่จ๋าพ่อจ๋า อุ้ยหกหมดเลย โอ้ เนยถั่วผมกินไปแล้วนะแตงกวาดองมันเป็นแบบนี้โอ้เลอะแล้วล่ะโอ้โอ้ ทุกคนมันก็น่ารักดีเนาะเป็นปุ่มปุ่มปั๊มปั๊มใครบอกให้กูลองวะเอาจริงๆ <laughs> เอาไป dip อย่างนี้เลยป้าบเข้าไปขวานแบบนี้ปึ๊บขึ้นมาแตงกวาดองกับเนยถั่วรสชาติก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ยหรือเปล่าอ่ะปาดเยอะๆหน่อยเนยถั่วผมชอบนะมันเป็นไขมันที่ดีต่อสุขภาพนะเด็กๆลองชิมครับ อืม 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 อุ้ยมันไม่ได้แย่แต่มันก็ไม่ได้อร่อยอ่ะมันเป็นรสชาติเนยถั่วที่มันเหมือนเนยถั่วมันจะบูดแล้วอ่ะมันไม่เหม็นหืนอ่ะแต่มันเป็นเนยถั่วเหลวๆแย่ๆเพราะมันมีเนื้อของความเป็นแตงกวาผมขอลองชิมแตงกวาดองต่างหากว่ามันคือยังไงวะ อ้าว มันไม่เหมือนแมคโดนัลล์เลยหรือมันอยู่ที่ยี่ห้อด้วยวะ มันไม่ได้แย่แต่มันไม่ไม่อร่อยนี่คือสิ่งที่คุณต้องการใช่ไหมคุณต้องการเห็นผมขี้แตกหลังจบคลิปนี่ครับทุกคนเป็นของคาวกันบ้างมาม่ากับโยเกิร์ตมาม่ากับโยเกิร์ตกินได้ด้วยเหรอเป็นรสต้มยำกุ้งนะครับที่ผมเอามา อู้
Look at this dude.
กระจุยมาม่าต้มเรียบร้อยนะครับเริ่มอืดแล้วเทโยเกิร์ตลงไปด้านบนโอ้ <laughs> คนไปมันเหมือนเต้าหวยนมสดที่ใส่กับมาม่าอย่างนี้เหรอผมเคยได้ยินเรื่องมาม่ากับไอติมนะผมก็ทำกินแล้วมันอร่อยแต่มาม่ากับโยเกิร์ตเป็นอะไรที่แปลกใหม่มากรูปร่างหน้าตาพอไปได้อิตาลากิมัส เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไม่อร่อยมันไม่เปรี้ยวมันเป็นความนัวนัวที่ไม่อยากให้มันนัวซึ่งทุกคนเข้าใจเวลาเรากินต้มยำเราต้องอยากแบบโอ้จี๊ดจ๊าดเรารสชาติดีมากนี่คือต้มยำกุ้งแต่พอกินในนี้ปุ๊บมันดูดความเปรี้ยวมันดูดความเผ็ดมันกลายเป็นรสปลาแรมปลาแรมอ่ะเนี่ย แล้วใครกินต่อเปลืองอ่ะเมนูนี้ครับผมข้าวเหนียวมูนกับคั่วกลิ้งอันนี้ผมได้คอมเมนต์มาจากน้องคนหนึ่งแล้วผมก็คิดว่าเออว่ะบางทีมันอาจจะแปลกๆก็ได้เนาะแต่มันทำยากนะขอแหละจริงๆเลยรอบหน้าอย่าเอาเมนูแบบคั่วกลิ้งเอาเป็นขนมก็ได้เป็นอะไรที่มันน่าจะผสมก็ได้ซื้อมาปุ๊บสองอันแล้วเอามากินได้เลยกว่าผมจะหาข้าวเหนียวมูนได้พอผมจะหาคั่วกลิ้งได้มันยากลำบากเหลือเกินทุกคนนี่นะครับเอาเลยครับกินเลย <laughs> มันจะอร่อยเหรอวะ อืมผมว่าไม่อร่อยว่ะหรือว่าเราตักกลับเยอะเกินก็ไม่รู้เนาะไอเนี้ยแม่งหวานมากส่วนไอเนี้ยรสชาติเข้มมาก <coughs> โอ้โหเครื่องเทศ โอ้ my god แม่งเผ็ดแล้วก็เค็มส่วนอันนี้ก็หวานแบบ อืมไม่ไม่ควรไปด้วยกันอย่าหาทำไม่ผ่านของหวานกับของคาวกันต่อเลยทุกคนโยเกิร์ตกับเบคอนเบคอนแบบกรอบๆเลยซึ่งอร่อยมากนี่แต่เป็นชิ้นเล็กๆนะผมไม่ได้ซื้อชิ้นยาวๆเพราะว่าแม่งแพงใช้งบเยอะมากอย่าลืมกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับถือว่าสงสารผมเอาล่ะเรากินด้วยกันครับผมขอใช้โยเกิร์ตอันเดิมเนาะเป็นแผ่นขาวๆแบบนี้นะ อืมกินตอนแรกโยเกิร์ตมันคุ้มเว้ยแต่สักพักนึงมันจะเหลือแต่รสเบคอนอันนี้ผมเฉยๆอ่ะเหมือนกินเบคอนกับโยเกิร์ตแยกกันเพราะมันไม่ผสมกันอ่ะ อร่อยดีเบคอนเนี่ยอร่อยดี <laughs> นูเทลล่ากับโดริโทสใช่แล้วครับนูเทลล่ากับโดริโทสจริงๆมันเป็นเลนะมีคนบอกว่าโดริโทสเนี่ยจริงๆแล้วเป็นญาติกับอิลูมินาติไม่แน่ใจว่าจริงหรือเปล่าแต่ว่าตึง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  ตึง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 อันนี้ทำเพลงเองกับนูเทลล่าโอเคลองดูได้โดริโทสกับนูเทลล่า โทษนะ มันอร่อยเพราะว่ากลิ่นแป้งไอเนี้ยมันเป็นแป้งข้าวโพดก็จะมีความหนาๆกรุบๆแล้วเป็นกลิ่นเฉพาะตัวของเครื่องเทศอะไรสักอย่างของมันมั้งกินมาแล้วเนี่ยเหมือนกับว่าเป็นช็อกโกแลตคุกกี้อะไรประมาณนั้นเออเออเออใช่เหมือนช็อกโกแลตคุกกี้แต่จะมีความเผ็ดนิดๆอร่อยอันนี้อร่อย very good นมสดกับไส้กรอกผมถามนะจิตใจคุณทำด้วยอะไรให้ผมเข้าห้องน้ำตรงนี้เลยใช่ไหมได้ ถ้ามันทำให้คุณมีความสุขผมก็พร้อมคนที่คิดมาคือเพื่ออะไรคุณมีความสุขผมมีความทุกข์แล้วตอนนี้คือแก้วกูมาอย่างดีแต่กูกินไส้กรอกเลยนะ <laughs> ที่ไหนเขาเรียกว่าค็อกเทลอ่ะโอ้ไปเลยจ้า ภายนอกดูเหมือนแก้วไวน์ทรงเรอค่ะเออแต่มีไส้กรอกอยู่ด้านไหนฮัลโหล <laughs> กึบหมดเลยนะบ้าบอ อืม คือมันจืดมากเว้ยไม่ได้แย่ขนาดนั้นนะแต่เหมือนกับแบบทำไมเราต้องกินไส้กรอกพร้อมกับนมอะเพราะอย่างไงมันก็แยกกันเคี้ยวอยู่แล้วไอ้ตัวนมเนี่ยคือเรากลืนเข้าไปปุ๊บแม่งกึบไปเลยแต่พอเป็นไส้กรอกมันยังอยู่ไงเราก็เคี้ยวไส้กรอกทีหลัง feeling มันพอๆกับโยเกิร์ตกับเบคอนอะผมก็งงเหมือนกันมันมันมันประมาณนั้นประมาณนั้นทุกคนไม่ได้แย่แต่ก็ไม่อร่อยสุดท้ายแล้วทุกคนนี่คือน้ำอัดลมสีดำกับถั่วผมเองกำลังเป็นไวรัลเลยแล้วผมเคยกินด้วยแต่ผมจำรสชาติได้ไม่ค่อยแน่นอนแต่เดาว่ามันไม่ได้แย่ขนาดนั้นแต่ในวันนี้วันที่ผมกินข้าวมาอิ่มจัดๆและผมต้องลองของแปลกๆเหล่านี้ผมก็อยากจะรู้จริงๆว่ามันยังอร่อยหรือมันจะเฉยๆเหมือนเดิมไหมเอาที่เขาแชร์กันก่อนใครที่อยากจะทำนะครับเอาถั่วทอดในเซเว่นแล้วก็น้ำพวกนี้ไม่ใช่ศูนย์แคลด้วยนะเป็นแบบหวานๆจริงๆจังๆเลยศูนย์แคลมันจะไม่ตรงคอนเซ็ปต์เท่าไหร่ อืมเรื่องราวมันเกิดขึ้นเพราะว่าเขาไม่อยากจะเปิดมือในงานปาร์ตี้เขาก็เลยเอาถั่วเทลงไปเพื่อตัดปัญหามือมันระหว่างที่กินถั่วเงี้ยกินถั่วแล้วแบบ มือเปื้อนใช้เสื้อนั่นคือปัญหาของเขาสิ่งที่เขาทำก็คือ <laughs> บ้าบอ สิ่งที่เขาทำต้องไม่ใช่สิ่งที่กูทำแน่นอน <laughs> หน้าตามันก็แปลกๆดีโอ้ มันเดือดทุกคนมันเดือดโอ้ อ่ะประมาณนี้ผมมันจะหน้าตาแปลกมากทุกคนดูดิ Oh my god เขย่าหนึ่งทีให้มันอยู่ด้านบนเดี๋ยวมันขึ้นมา ทุกคนนี่ของจริงนะไม่ใช่การแสดงลองดูรสชาติจะเป็นยังไง
Look at this dude.
อุตส่าห์เพิ่งเช็ดมันมีเมือกเมือกมีความเป็นขุยขุยถั่วด้วยทุกคนแต่ว่าเราจะตัดสินหนังสือจากหน้าปกไม่ได้นะครับเพราะงั้นเราต้องกินมัน ไม่ได้แย่นะเหมือนกินถั่วเฉยๆอะ ถั่วมันกินง่ายกว่าเดิมไม่เค็มด้วยรสชาติไม่น่าต่างกันแต่จะลองให้ดูในเมื่อเราทำคอนเทนต์แล้วเราก็ไม่ แพงจังเลยเสียดายจังเลยอันนี้ทำเพื่อการศึกษาทุกคนจะได้ไม่ต้องไปลองเองอันไหนดีก็จะได้ลองนะครับแต่ผมเสียดาย <laughs> มันน่าจะกินได้อะเอาไปแช่ตู้เย็นแล้วมากินอีกก็น่าจะได้อยู่อันนี้ถุงละยี่สิบเลยนะเกลือเยอะมากแล้วเป็นถั่วซีกด้วยแต่ว่าไม่เต็มเม็ดอะ เออ เออก็พังอยู่ดี อ่าพอหมายถึงคอนเทนต์เนี่ยพอ <laughs> เอาของมาทำมั่วตัวไปหมดดูความซ่าของเป๊ปซี่ดินี่ใส่ปริมาณเท่าๆกันเลยนะแต่ว่าดูฟองมันพยายามดันสู้อ่ะนะครับทุกคนเรามากินพร้อมกันนะครับโอ้รู้สึกว่าน้องเขาอยากจะออกมามากเลยสินะอื้อ เอาเลยแล้วกัน แหวะ เฮ้ยต้องทำเหมือนกัน อ๋อเหมือนกัน <laughs> อย่าลืมนะครับทุกคนถ้าจะให้อร่อยต้องคว่ำก่อนด้วย very good ถ้าไม่ไปหาทำกันได้นั่นแหละครับทุกคนขอบคุณทุกคนด้วยนะครับที่ดูคลิปนี้กันจนจบยังไงก็ฝากกดไลค์กด subscribe กดติดตามเพื่อสนับสนุนเราไปด้วยนะครับคลิปนี้ก็ทำเพื่อการทดลองอย่าไปลอกเลียนแบบนะแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าขอทุกคนสนุกคลิปนี้ไม่ดราม่านะครับ